นี่เราก็มาซื้อ หมูยอ นี่มะนาว นี่ สูตรเด็ดนี่ของเราใช้ของ ไม้นะคะ เป็นแซ่บไม้ <laughs> อ้าว
ก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ก็วันนี้มาพบกับเอ๋แล้วนะคะ ที่ช่อง Nutty Journey ค่ะ ช่วงนี้ค่ะไม่ได้ออกทริปที่ไหนเลยเพราะว่าต้องอยู่บ้านนะคะ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีแบบว่าทริปทำอาหารหรือว่าทำอะไรเล็กน้อยๆนะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ได้เข้ามาชมกันนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ อย่าลืมเพื่อนๆนะคะ กดหัวใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเอ๋ด้วยนะคะ อยากจะเป็นแบบ เหมือนหลายๆวิวกับเขาบ้าง ช่วยกด subscribe หนึ่ง subscribe ก็ยังดีนะคะ เป็นกำลังใจให้เอด้วยนะคะ ก็วันนี้อะค่ะ ก็วันนี้จะมาทำอาหารละกันนะ เป็นเมนูแบบง่ายๆแบบหาเอาในบ้านละกันเนาะ ก็เผอิญมีมะละกอของแม่อยู่ข้างล่างนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำส้มตำกันว่าแบบ มันจะแซ่บนัวขนาดไหนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราอ่ะจะออกไปซื้อไก่ย่างเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไปแป๊บเดียวเนาะ เป็นเป็นไก่ย่างข้างๆแบบ เลียบถนนน่ะแบบไม่ไกลแล้วก็อร่อยมากๆเลยเขาขายแบบสามไม้ยี่สิบบาท แล้วก็มีแบบมีหนังไก่ด้วยนะ แต่วันนี้อยากกินตับไก่ก็เดี๋ยวถ้าไงเนี่ยเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามีทำตำส้มตำแซ่บๆอร่อยๆทานกันค่ะ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะทุกคน
ก็ เดี๋ยวเรามาทำส้มตำกันนะคะทุกคน นี่ ปอกแล้ว มีคนปอกให้ ที่สับอยู่ไหนอะ มีด ใหญ่ๆเนี่ยเหรอ
ไหนไหนไหนก็
มีดเยอะมากทุกคน
เนี่ยมีแค่นี้เองไง
อ๋อเหรอ ก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามา สับ เอาของที่มีในบ้านมาทำ แต่ว่า มะเขือ มะเขือเทศไม่มี ทีแรกนึกว่ามีอดเลย เดี๋ยวเราวันนี้เรามาทำส้มตำอร่อยๆกินกัน ใส่ปลาร้านัวๆด้วยเหรอ ชอบ ชอบกิน แบบ สับมากกว่า บางบางที่เขาจะแบบเหมือน ใช้ขูดเอาไม่ชอบ ชอบกินเส้นยาวๆหน่อย วันนี้เอาเป็นแบบ เป็นพริกแห้งไหมอ่ะ อ๋อพริกสดละกัน
อยากกินพริกแห้งมาเปลี่ยน
อยากกินพริกแห้ง ที่บ้านมะละกอเยอะมาก แม่ซื้อไว้เยอะเลย นี่ค่ะพริกแห้ง เยอะเลยค่ะทุกคน อ๋ออ๋อนี่ค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน เป็นฝอยๆแบบนี้เลย น่ากินมากเลย เป็นเล็กๆแบบนี้น่ากิน เมื่อกี้โดนมีดบาดนะเนี่ย ใส่ถั่วเยอะๆชอบกินถั่ว นี่ถั่วล้างแล้วนะทุกคน แล้วก็วันนี้เอ๋ เราไม่ต้องใส่ถุงมือนะ เพราะว่าเรากินกันเอง เราทำกินกันเองในบ้าน โอเค นี่ถั่ว พริกแห้งไม่ต้องเยอะเพราะว่า เผ็ด แค่นี้พอ แล้วก็วันนี้เราจะมีเป็นตำใส่เป็น หมูยอทุกคน วางไว้ เดี๋ยววันนี้เรามีแผนกตำนะคะ ใส่ กระเทียม แล้วก็พริกแห้ง แล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนึงค่ะ นี่ อันนี้เป็นโครกที่บ้านนะ ใช้อันนี้ตลอด เดี๋ยวเรามีมือตำนะ เพราะว่าวันนี้มีดบาดไปแล้ว อันนี้มือตำอันดับหนึ่งเลย
เยอะมาดิครึ่งเดียว
ก็ ใส่ผงอร่อย นิดนึง ใส่น้ำปลา บีบมะนาว
ไม่มีเม็ดเลยเว้ยมะนาวของจินดา
มะนาวเลยนะ
มะนาวบ้านพี่ป๊อกอะ
นี่ สูตรเด็ดนี่ของเราใช้ของ ไม้นะคะ เป็นแซ่บไม้ <laughs> อ้าวใส่ไปเลย เนี่ยอร่อยอร่อยจ้า อืมแซ่บนัวๆเลย ใส่ ถั่วฝักยาวนะ เอ๊ต้องทีแรกต้องเอาถั่วฝักยาวตำลงไปก่อนเอลืม
จะกิน
เดี๋ยวมันจะกระเด็นให้มันพอหยาบๆอืมแต่เราก็
เขาบอกกินถั่วแหลก
กินแบบถั่วไม่แหลกมาก
ไม่กรอบ
จะใส่อันนี้ ต้องใส่อันนี้
แล้วแต่
ใส่หมูยอลงไปคลุกให้มันชุ่ม เดี๋ยวเราใส่ เนี่ยแล้วก็เทไปเลย ก็อยากมีส่วนร่วมด้วยอ่ะ
อืม
อืม อืมดีวันนี้ไม่กินวันนี้เราไม่กินข้าวนะเราจะกินแบบ อร่อยอร่อยแบบนี้ แซ่บแซ่บวันนี้เราทำแต่ว่าขาดมะเขือเทศไปหน่อยนึงนะไม่งั้นมันจะแบบ อร่อยค่ะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะเราเอาของที่มีกินที่บ้านนะ ก็อร่อยเหมือนกัน ชิมเส้นนะ ชิมเส้นนิดนึง อันนี้เราเป็นผัก กะหล่ำแล้วก็มีถั่วฝักยาวนะคะ เลยแล้วก็ อ๋อ น่ากินมากทุกคนอร่อย อร่อยมาก นี่ค่ะ น่ากินมากเลยเพื่อนๆ จานใหญ่ โอเค ก็นี่เลย นี่ค่ะ ส้มตำหมูยอปลาร้าฝีมือเอ๋เอง แต่ว่าตำคนนี้เพราะว่าโดนมีดบาดพอดีเลย อ่ะกินได้ แล้วก็อร่อยอร่อยกินกับนี่เลยค่ะ อันนี้หนังไก่ย่างชอบมาก แล้วก็จะมี กึ๋น แล้วก็จะมีนี่เลยตับ มือเด่นนิดนึงนะ
생각만 해도 또
แล้วก็วันนี้
가서 보여줘.
ของคุณชายเขา กินเป็นหมูยอทอด หมูยอทอด นี่เดี๋ยวเรามาชิมฝีมือ ฝีมือเอ๋เอง อืม อร่อย อร่อยไหม อืม
아, 씨, 잡을 수 있었는데. 빠르네.
제 공격 정보 인정. 근데 알지? 쟤 봤지?
กินอร่อยอร่อย
쟤 완전 지쳤으니까 밀어붙여.
통하긴 하네.
อันนี้ใช้เป็นพริกแห้งนะ
라 켓 내려가고 드롭 많아질 때 필요 한 건 딱 하나 야.
กินไปแล้วก็ ดูหนังด้วย
체력 훈련.
หนังเกาหลี
라켓 올리고 스매시 때릴 체력을 길러야지 필살기보다 나아.
นี่อันนี้อะไรนะ มะระขี้นก นี่ กินอย่างนี้อร่อยเนาะ อืมเข้ากัน
세연아, 세연아,
กินเป็นสายมะระขี้นกอร่อย
나 불렀어? 세 번이나 불렀거든?
แล้วก็ดูหนังด้วย
너 내 일 단식 언제부터?
อืม อืม
นี่ดีเหมือนกันนะเนี่ย หมูยอของขอนแก่นสูตรโบราณหมูยอโบราณเนี่ย
อืม
ดีกว่าธรรมดานะอ๋อ
이 정도는 알고 있어야지.
อืม
สี่สิบห้าบาทก็ดีกว่า
괜찮아? 아, 어떡하지?
อร่อยไหมมื้อนี้
งั้นมีก็ไม่ทันมาแค่นี้
ถ้าลงไปข้างล่างมา กินอร่อยอร่อยนะอย่างเงี้ย
한번 믿어보자. 마지막 작전이야. 감독쌤이 주시던데. 감독쌤도 아니 래.
ตรงนี้เป็นที่ประจำของเราสำหรับกินข้าว
마 지막 작 전 이거 아니야? 오, 저기는
อร่อยไหม เผ็ดกำลังดีวันนี้เราใช้พริกแห้งประมาณกี่เม็ดอะห้าเม็ดได้มั้ง ถ้ามากกว่านี้มันจะเผ็ดเยอะ ตอนที่ถือว่ากำลังดีนะ อร่อย ทำเองกินที่บ้าน
죄수땡이 확인하고 싶다는 게 그거였냐? 그래서 주소도 뭐 주소야? 그냥 말을 말던가. 오늘 그래.
ระบวยปะ
고마워. 퉁이다.
อืม
ระบวย
อืม
전에 거. 퉁이라고.
มีเจ้าบอยด้วยทุกคน
어, 그래. 퉁이다.
อืมอร่อยมาก ทำเองชมเองอร่อยจริง
이거 제 방에서 두콘이 돼요?
ขนาดเครื่องไม่ครบนะ
아니잖아요.
이건 보이지? 마 음을 열어라.
อืม หวาน
그런 뜻이지.
หมูยอดีซื้อที่
와, 야, 세상 다 넣냐?
โลตัส
진짜로 이 거
ยี่ห้ออะไรนะ
너 똑똑하네.
สอขอนแก่น
마음이 중요하긴 하지.
ใช่ป่ะเป็นสูตรโบราณ
너 그러면 진짜 바보냐? 너 충실하네, 충실. 진짜
ช่วงนี้ติดติด YouTube ของ
야, 너 당연히 알 지.
ยูทูบเบอร์คนหนึ่ง
너 왜 이렇게 눈치 가 없 냐?
เป็นสาวสะใภ้เกาหลี
전 친구잖아.
อันนี้ก็เลยทำดูทุกวันเขากินส้มตำทุกวันทำบ้าง
삐지네 삐져. 조심. 야,
ทำเองก็อร่อยดีนะ
하긴
แบบนี้อร่อยจริงๆ
저거 못할 거면 진짜 바본 거잖아.
ใส่ปลาร้าด้วยนัวๆ
근데 승원이선 방도 어떤가요? 멀쩡해 보이던데.
อืมมีเห็ดหอมด้วยเหรอ
혹 시 관종이라는
아, 빵어놀이? 아유, 재수없어. 뻔하지. 오더 짜기 전에 페이크.
อืม
근데 굳이? 그래서 사람들 긴장 푸는 거지 뭐. 우리 누가 바닥 보나 봐. 와, 참 뭐야. 찐 우정이네, 찐 우정이야.
진?
จริงๆวันนี้ฝนตกนิดนึงนะเนี่ย หยุดแล้ว เอาแบบทอดมาแก้ม กินมืออร่อย อืมหล่น กินกับเหล้าบัวชอบกิน
왜? 자 부셔보려고? 아, 그러고 싶지? 맘 같아서. 기다려봐. 곧 오겠지.
มื้อนี้ไม่แพงมากนะ
อืม
มื้อนี้อันนี้หกสิบ
เก้าเก้าสิบ
เก้าสิบ ส่วนนี้ มีที่บ้านทุกอย่างเลย อืมอย่างเอาไหมกินไหม เข้ากันดีนะ
뭐냐 니들? 쇼미 나왔냐?
됐거든. 왜 갑자기 시비야?
มะระขี้นก
오늘 잘 해보자.
ปกติไม่ค่อยกินนะเนี่ย
잘해보자. 너 박살내고 우승까지 할 거거든.
กินเลียนแบบเขาก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย
그러시 던가. 세윤아, 다치지 말고 잘해.
ใส่ช้อนดีกว่า
인터뷰 빨리 오래. 나 먼저 간다.
อืม อร่อย
네, 먼저 팬들의 큰 기대와 응원을 보냈는데요. 혹시 긴장이나 부담은 없나요? 일단 응원 많이 해주셔서 감사합니다. 저는 큰 경기일수록 오히려 부담이 더 없는 것 같아요. 사실 매 경기 후회 없이 뛰면
ก็ เอ๋ขอจบคลิปวันนี้นะคะ กินส้มตำอร่อยมากๆเลย เพียงเท่านี้เนาะ อร่อยไหม ก็อย่าลืมนะ กด subscribe ติดตามช่องเอด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อร่อยมากๆ ไว้มาทำกินกันใหม่นะคะทุกคน
네.